กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่82 22ตอนที่1 พระเจ้านายเชยรัศมิกุลขอถวายเสียงสัญญาคุณพุทธน้องเราต่างวิชาวิชาวิชาเนี่ยมุขจันทร์ไปขอข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติใจจดจ่อใน พระได้เถิด หนึ่งกราบ พุทธมาตายอรหังสัมมาสัมพุทโธพุทธังสังฆังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตตาธัมโมธัมมัสสานิกราบสุปฏิปันโนสังโฆสังโฆนิกราบ บทบูชาพระไพรีพินาศ สัมมาสัมพุทโธ ตุยังปุริวิพุตโต คุเนหิทาระโยนามิอาหิชาติจติยายาหังพุทธังธัมมังสังฆังรัตนัง โตปูเชมิรัตนังยังธัมมังอาจาริโรทินา สามบทสวดชุมนุมเทวมันตาจักรวาเลตุอัตถาคันตุเทวตารัตมังมุนิสสุสังฆโมสังฆคามิจตุเปกิเขมาเน อีเพระเกจะเกมะเนระเน อุมายันตุเทวาเยระเกมะระหาสันติกายังมุจลาฐานโนตุมันตุเทมะโรยะภวันตาธัมมัสโรยะภวันตาธัมมัสโรยะภวันตา สี่บทสวดบุพพคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดนะคาถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดยะคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติตถานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติตถานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจเจนะโสติตถา เจ็ดบทสวดทะเลนะมะถาพุทธังนะเมรัตนะบุรตังธัมมังนะเมรัตนะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะสุสีสาธิติเอตังนะเมรัตนะรัตนะหังสัมมาสัมพุทโธเอสุทัง อัญญายะยุกโยสัพพสัตตังวัสุจาระหันเปเวอายสาติตังวิอาเต เสสมะสัมภ เวนะโล เกตถาจิจจิระ ตะปาตุภูตังคัมภีรยะนะวิสยังอาติสุทัสตังวิโยหิปฏิยาหิ วิยัญญารูปังโลกัมหิเกจิกากันจุตวะหิยะ เกสันจิสุตวิทยังคุณาปยายังนาเอวะยตาสุวิรตปิสวันตาปฏิตาสานัง ปุญญันติตา นะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจมุขะสารนังตถามังชาลเหติ ปะมังอภิปุญญาเสนาสยารุตทังสัม มากิเลสมาโสนทิยาจัสสาลุหิตสุตรัง Vinayaṃ vihi cāpi saraṇaṃ gacchāmi. Niyyānikaṃ satiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṇḍitivaṃ gārayena na vandāma pūjema cāpi satā supaṭipattā tathā pāricariyā sadā ratā ca puññena sadā sukatena sukhī bhavemu te janassa tassa sabbe suvatthi hotu. Yo tesa dhammavinayamhi panā abhūto lokuttameviyo niyato succaṃ attho paṇidhāya ayampi hotu vatthuttaye sukhassā ca pālo. แปล นมัสการคาถา Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho tathā va buddho sakuṭṭho vimucco saṅghassā vimocayanto pāpesi khemaṃ vinayaṃ buddhaṃ varaṃ saraṇaṃ lokassānañca vinayaṃ pañca tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo viya tattha tattha sero kasso visuddhidhammaṃ niyyāniko dhammadharā sāyī svāhō satekharo suciṇṇo dhammavinayaṃ namāmi no tathā upāsakaṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammassānuggaro yo lokassā pāturahaṃ santo sasaṃ santiniyojako sāvakā dhammavaraṃ aghori sakkaraṇaṃ sirasā namāmi buddhabuddhaṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. ข้าบทสวดมหาคาถา Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo dhammassa tejasā mano sitā visuddhino. Namo dhammassa varaṃ sādhukaṃ. Namo tassa tassa visuddhasati. Namo arahato supaṇṇā. Namo arahato sotthi hotu sabbadā. Namo arahato te virahi mohi te bhavā.